นะที่มีชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเดินทางขี่เครื่องบินมานะชุมนุม ปาร์ตี้กันนะสนุกสนานค่ะชีวิตเขา ชอบใช้ชีวิตโลดโผนค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ วันนี้เราจะไปต่อกันที่ชาวราศีมีนธาตุน้ำนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ 16-31 มกราคม 2565 นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนตลอด1ปีที่ผ่านไปนะคะมีความรุ่งเรืองก้าวหน้า กายใจเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ มีความสุข ทุกท่านนะคะ รุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดปีและตลอดไปนะคะ อันนี้เราก็ ดูสถานการณ์ของราศีมีนนะคะ อันนี้ก็คือคนรัก อันนี้ก็แถวนี้ก็คือแนวโน้มความน่าจะเป็นไปได้นะคะคำแนะนำ ราศีมีนนะคะไม่รู้จะรีบไปไหนนะรีบร้อนค่ะ มุทะลุ ดุดันนะคะ ตอนสมัยวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวอะนะ จะร้อนค่ะแล้วนะ พักตรงนี้ดีกว่านะ เพื่อค้นหาตัวตนของตนเอง พักแล้ว ก็จะ ได้เดินหน้าต่อไปนะพักในเรื่องปัตตนินะ The Hermit ตัวแทนของปัตตนิคนรักคู่ครองคู่ค้าความคิดนะคะ และการจะมีครอบครัว นะพันธุผูกพันความมั่นคงอันนี้ดาวพุธความคิดค่ะคิดมากคิดเยอะค่ะ คิดนานเลยพอเข้าสู่ วัยมากแล้วนะ เป็นผู้ หยุดนิ่งแล้วค่ะหยุดนิ่งเพื่อความก้าวหน้าว่าจะมีคู่จะทำอะไรให้ชีวิตมั่นคงคิดมากคิดเยอะ ก็คิดแล้วก็ฟุ้งซ่านนะถึงขั้นเจ็บป่วยหนักเลย ความ คิดมากก็ทำให้เจ็บป่วยได้นะคะ นะ เจ็บป่วยค่ะโรคซึมเศร้าค่ะเนี่ย โรคเครียดนะ เป็นเวลาที่สงบนิ่งเรียนรู้เข้าใจจิตใจของตนนะคะ สติปัญญาดีนะคะฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะนะคิดแล้วไม่ลงมือทำอาชีพครูค่ะนักวิชาการนะสันโดษมีโลกส่วนตัวสูงค่ะสมาธิจิต เราเรียนหน้าตาแก่ขึ้นเยอะเลยค่ะ แก่กว่าอายุจริงอีกตอนเนี้ย ความวุ่นวายนะต่อสู้แย่งชิงดีชิงเด่นนั้นนะที่ผ่านไปนะ ผู้คนนะดิ้นรนนะแสวงหาแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ในสิ่งที่ เป็นความสุขที่แท้จริงนะ ความอยากมีอยากเป็นนั้นไม่ใช่ความสุขนะต่อสู้ดิ้นรนเพราะกิเลสตัณหา ความสุขที่แท้จริงก็คือการพอใจในสิ่งที่มี สงบนิ่งนะคะบำเพ็ญตบะค่ะแสงสว่างแห่งปัญญา รู้แจ้งแล้ว มีความหวังมีกำลังใจนะเพื่อที่จะลุกขึ้นใหม่นะคะ เงียบขรึมค่ะสมถะคิดมากคิดเยอะค่ะไม่ชอบสังสรรค์กับใคร ชอบ ทำงานตามลำพังนะมีความเชี่ยวชาญในงาน สาขาใดสาขาหนึ่งเฉพาะเลย งานครูงานวิชาการ เป็นนักบวชนะคะ พอกินพอใช้ ไม่พอเก็บด้วย ความรักก็จะแต่งงานช้านะอันนี้ก็เหมาะกับคนที่อายุมากกว่าค่ะเพื่อความมั่นคงนะโสดมานานนี้ถ้าคิดจะ มีคู่นะคะ นะปัตตนิพันธุครอบครัวคู่นะดาวพุธไปอยู่ในเรือนกัมมะนะต้องลงมือทำนะ ลงมือทำแล้วก็จะได้เริ่มนะ ความรักใคร่ นะก็จะได้พบ กับ คนที่มาเกื้อกูลอุปถัมภ์ ได้พบกับคนที่จะมา เกื้อกูล มีมิตรภาพที่ดีนะคะ ก็ เปลี่ยนแปลงตนเองใหม่นะคะ ในเรื่องของ การคิดใหม่ทำใหม่ นะคะ การเงินนะ ก็จะได้ ทำผลงาน ที่เชี่ยวชาญชำนาญ นะเป็นบุคคลเชี่ยวชาญงานเฉพาะด้านค่ะ อาจจะมี คนที่มาให้ความช่วยเหลือนะ ด้วยประสบการณ์ชีวิตนะความรักก็จะอบอุ่น ด้วยมิตรภาพ นะคบกัน แบบเพื่อนมากกว่าชู้สาวนะคะ จะได้พบรักที่มั่นคง นะการอยู่โดดเดี่ยว ปลีกจากผู้คน ก็จะได้แสวงหาความสุข ที่มั่นคง ได้ศึกษา ต่อนะคะเดินทางไกลนะศึกษาต่อยังต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศนะ สนใจในศาสตร์ลี้ลับเก่าแก่ ได้ทำบุญสวดมนต์นะคะ ได้เดินทางนะไปไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนรู้จักตนเองแล้วนะคะ แต่ที่ผ่านไปนั้นปล่อยให้ล่าช้านะล่าช้าเนิ่นนาน นะ ความรักนั้นก็ คนรักก็ตีจากพัดพราก ช้าเนิ่นนานนะพรุ่งนี้สายเกินไปนะย่อมต้องยอมรับวางแผนชีวิต อ่อนน้อมถ่อมตนนะ ไม่มีใครรู้นะคะ ยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะไม่รู้ไปหมดทุกเรื่องหรอกนะคะ ทบทวนสิ่งที่ทำอยู่มั่นใจแล้ว ลงมือทำตามความคิดฝันนะคะอันนี้ฝันเอาไว้ว่าจะมีธุรกิจเล็กๆแล้วก็มีคู่ที่มั่นคง ก็เริ่มแล้วนะก็จะ ได้พบ กับคนที่มีประสบการณ์มาช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะไปดูเขาเป็นใคร คนรักคู่ครองฝ่ายตรงข้ามนี่เขาก็ เป็นเพื่อนสนิทนะคะ กัลยาณมิตรที่แสนดีเขาก็ไปแล้วห่างไกลกันไปแล้วตามวันเวลา เป็นคนที่ชอบใฝ่รู้เรียนรู้เพื่อนสนิทนี่นะความรู้ทั่วไปมีมากมายเยอะแยะเลยนะคะ การศึกษาเป็นคนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ทำงานหนักเหนื่อยนะมีธุรกิจโรงงานใหญ่โตเป็นของตนเองนะชอบแบบชอบหาชอบทำงานหนัก มีสติปัญญาดีนะคะเป็นเพื่อนที่น่ารักนะคะเป็นกัลยาณมิตร กับผู้คนทั่วไปนะอันนี้ก็ห่างหายกันไปแล้ว ห่างไกลกันไปปัญหาคลี่คลายตามวันเวลา เพื่อนสนิทนี้เขาก็ไปแล้วนะเขาก็ไปประสบความสำเร็จนะเขาก็ไปพบคู่ คนรักที่ดีที่เหมาะกับเขาเลยไปเจอ คนเก่งบวกเฮงแล้วนะ เก่งบวกเฮงมาเจอกัน นะเขาก่อนนี้เป็นนักปกครองนะ ได้รับชัยชนะแล้วนะคะ อันนี้ คิดมากคิดเยอะคิดจนฟุ้งซ่านเป็นโรคเครียดนะเครียดกว่าจะลงมือทำปล่อยให้เวลาช้าเนิ่นนานแต่คนนี้เขา ทำงานใหญ่ใจนิ่งนะที่เขาคิดเขาทำนี้ ให้ความยุติธรรมกับตนเองและญาติมิตรนะงานที่เกี่ยวข้องนี้ก็ งานปกครองงานนักการเมืองนะคะ งานนี้มั่นคง ก็ได้พบรักกับคนที่ทำบุญมาร่วมกันนะคะ ไปเจอ ความรักที่สมดุลลงตัวนะ เป็นผู้ให้ผู้รับเท่าเทียมกันเลย เป็นคนมีอำนาจในตัวนะมีผู้คนเกรงใจค่ะ ละเอียดรอบคอบ ทำอะไรก็สำเร็จได้รับชัยชนะเกี่ยวข้องกับ การเมืองนักปกครองนะคะ ได้รับการแก้ไขปัญหาตามวันเวลาแล้วนะเขาลงมือทำเองด้วยสติปัญญา ได้พบการทำงานใหม่ๆนำมาใช้ได้ผลดีงานนี้ก็งานลึกลับเร้นลับ งานนี้สำเร็จตรงเป้าหมายเขาเลยงานมั่นคงค่ะได้เลื่อนตำแหน่ง เงิน มีกินมีเก็บค่ะมีบ้านมีรถ มีหลักทรัพย์เป็นของตนเองจากไอเดียความคิดนะคะ ความรักนี้ไปถูกใจ กับเพื่อนรักนะเพื่อนทางไกลของเขา ที่เริ่มกลับมาพบกันใหม่ รักด้วยสมองและหัวใจนะคะ ก็ได้ทำความยุติธรรมนะความจริงให้ปรากฏนะวาสนาดีค่ะเก่งบวกเฮงแก้ไขปัญหาด้วย การใช้สมอง ทั้งเรื่องส่วนตัวรอบคอบ ในการงานด้วยนะคะ งานนี้ก็ได้ทำงาน บุญงานสังคมสงเคราะห์นะชอบ มันเพียรถือศีล สวดมนต์ภาวนานะเป็นคนเงียบรักสงบ ไม่น้อยไปกว่ากันนะ แต่คนนี้เขา มุมเงียบสงบของเขานั้นก็ อดทนได้รอคอยได้กับสิ่งที่ทำ นะเป็นคนที่ ลึกซึ้งนะคะ เป็นคนที่ผ่านความอดทนเสียสละเพื่อบรรลุถึงเป้าหมายนี่ก็ถึงเป้าหมายแล้วค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเก่า การที่ได้ร่วงรู้ถึง เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่อง ที่รู้แจ้ง ผ่านความ ทุกทรมานนะจนเข้าใจถึงสัจธรรมความจริง ก็เป็น คนที่ ได้บรรลุ ถึง อาชีพที่ต้องเสียสละนะงานสังคมสงเคราะห์นะเป็นนักบวชนักปฏิบัติธรรม นะงานเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลนะช่วยรักษาคนเจ็บป่วยให้หายไข้ เป็นผู้ ได้เกี่ยวงานกับศิลปะนะ ความรักที่เขาอดทนได้รอคอยได้อดทนถึงที่ได้ดีเลยได้พบกับคนที่ ใช่นะ ลงตัวเลย ผ่านความผิดหวังมา ก็ตอนนี้ มีโครงการที่จะทำด้วยความเสียสละอดทนนะก็ได้ พบกับ การเป็นที่ยอมรับ ปรับปรุงตัวเองใหม่เสมอนะคะเนี่ยทันโลกค่ะ คนเก่งค่ะ จากการอดทนอดกลั้นเสียสละ รอคอยช่วงเวลาโอกาสที่ดีอันนี้ก็ จะได้พบคู่นะคะคู่นี้ก็ลักษณะ สูงยาวเข่าดีนะ รักเงียบๆนะรอวันมา จะเจอกันใหม่ ได้พบกับ ความรัก ที่แอบรักไม่ได้ใช้ชีวิตรักกับคนที่ปรารถนาอันนี้รอวันกลับมาพบกันใหม่ตามวันเวลา คำแนะนำให้กับชาว มีนนะคะ ล้มและลุกขึ้นสู้ใหม่อย่าคิดมากคิดเยอะนะคะ The Chariot ผู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะ สุขภาพดีนะนี่ทำงานเกี่ยวข้อง กับเป็นแพทย์เป็นหมอ เป็นครูนะครูพละ หมอยานะคะ ก็ลุกแล้ว ขึ้นสู้ใหม่นะคะล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ ก็จะมี ครอบครัวนะคะมีพันธุมีบ้านมีญาติพี่น้องยานพาหนะการต่อสู้มุ่งมั่นจะทำให้สำเร็จอันนี้การเดินทางนี้ได้ดีนอกถิ่นเกิดก็จะได้ มีลาภใหญ่นะคะ เสาในเรือนเสาลาภะนะ30วันที่ 5 มีนาคม 2563 ต่อยอดถึง 1 มีนาคม 66 ได้ลาภใหญ่นะความมั่นคง จากการที่ไม่ยอมแพ้อุปสรรค ทำงานก็ได้ทำงานนะได้ดีนอกถิ่นเกิดค่ะ เป็นนักต่อสู้ค่ะเป็นคนเก่งเข้มแข็ง ช่วยตนเองได้ อยู่โดดเดี่ยวลำพังก็ได้อันนี้ เขาก็อยู่ของเขาเองได้นะแต่ไหนๆเพื่อนมาเพื่อนคนใหม่อีกคนมาเขาก็ นะรอวัน ได้ช่วยเหลือเพื่อน คนนั้นแหละนะ เป็นคนเก่งเข้มแข็งนะคะมุ่งมั่นตั้งใจแรงกล้าคนรักความ เคลื่อนไหวนะรักการเดินทางนะชอบท่องเที่ยวค่ะขาลุยค่ะ อาชีพทหารตำรวจนักปกครองนะคะการทำงานต่างประเทศค่ะเกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์กลไกงานเดินทาง แล้วเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้อะไรมาไม่ได้มาง่ายๆค่ะลูกฟลุกๆไม่มีนะคะ หาเงินเก่งมุ่งมั่นตั้งใจสูง อันนี้ นะการเงินนี่ไม่ได้มาง่ายเหนื่อย แล้วสำเร็จจากความขยันนักต่อสู้นะคะ ชีวิตต้องสู้ทุ่มเทค่ะ มีกำลังใจมีความสามารถส่วนตัวสูงค่ะ อันนี้เดินทางไกลมีโอกาสได้ไปต่างประเทศค่ะได้ทำงานติดต่อกับต่างแดนค่ะ อันนี้ ต้องฝ่าฟันนะคะ คล่องตัวมากในการหาเงิน เหน็ดเหนื่อยค่ะ มีพลังเหลือเฟือค่ะร่างกายกำยำแข็งแรงเหมือนนักกีฬานะ มีรูปร่างดีค่ะสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จการเงินนะคะและการงาน อย่าใช้ นี่นะ โมโห ขี้โมโหฉุนเฉียวง่ายอย่าใช้ ความ ควรระงับอารมณ์รุนแรงไว้อย่าใช้ในการตัดสินปัญหานะคะอดทนกับปัญหาที่มีเข้ามามุ่งมั่นต่อไป ใช้ความมุ่งมั่นต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคนะคะก็จะได้รับชัยชนะนี้ก็เป็นนักการเมืองไม่น้อยไปกว่ากันนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดคนเจ้าชู้หลายใจมีความรักหลายคนนี่นะชอบโปรยเสน่ห์ก็ได้พบกับคู่กรรมแล้วนะ เพื่อนร่วมงานค่ะ The Tower การเงินรายได้มาอยู่กรรมะ ก็ได้พบกับ ความรักที่มั่นคง คนรักก็ไปเจอคู่ กรรมนะเพื่อนร่วมงานกิจกรรมปัจจุบันกรรม ก็ได้พบกับคู่มีตำหนินะคะ ก็ไม่อย่าร้างมา ก็เหมาะคู่ควรกันดี เลือดลมแข็งขันดีนะคะก็ได้พบรักแล้วนะคะ โสดสันโดษเนี่ย มีโอกาสเลือกคู่ได้นะคะ เป็นรักที่ทุ่มเทนะขาลุยค่ะปากว่ามือไว ตนเองนั่นเนี่ยฝ่ายรุกเข้าไปหาอีกฝ่ายหนึ่ง เขาก็ รับตอบแล้วนะ ได้พบกับคู่กรรมนะคะ โดยไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยงเลยรักไม่คาดคิด มาเจอกันแล้วโดยไม่คาดฝัน เราจะเรียกว่า เป็นการที่มาจะเจอกันก็ต้องใช้สติ ใช้ความรอบคอบไม่ประมาทนะคะ ก็ในที่สุด การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะความรัก ก็จะได้ พบกับรูปแบบใหม่ๆนะไม่ใช้วิธีเก่าๆนะจากที่ขึ้นสูงๆนะคะชื่อเสียงไม่คงทนลุ่งลงสู่สามัญชน นะเป็นบุคคลในตำนานนะชื่อเสียงไม่คงทนตำนานคงอยู่นะ นักการเมืองกันเนี่ย คำแนะนำให้กับเพื่อนๆชาวราศี มีน เกรซ สวยงามค่ะนิ่มนวล เป็นคนหล่อคนสวยค่ะขอบคุณด้วยความนิ่มนวลชีวิตมีแต่พาการให้และเมตตา มีปัญหาเจ็บปวดยากแก้ไขเกรซก็ให้ความกล้าหาญคิดบวกเกรซจะอยู่เคียงข้างคุณ เพียงแค่คุณผ่อนคลายเปิดใจยอมรับความกลัวนั้น ด้วยความกล้าหาญคนกล้าหาญค่ะนักรบค่ะ เปิดใจยอมรับความกังวลนะ วิตกกังวลไปก็เท่านั้นนะฟุ้งซ่านเครียดเปล่าๆนะ เปิดใจยอมรับปัญหาปรับปรุงตนยอมรับตนนะค้นพบตนเองได้ก็ขาลุยต่อไปเลยนะคะ ด้วยหัวใจจิตที่มีเมตตาสำนึกในบุญคุณรู้เสมอว่าเกรซนั้นยินดีเมตตาผู้คนเท่าเทียมกันเสมอนะ ยังเป็น เพื่อนที่ดีต่อกันเสมอนะ แค่เดินกันคนละเส้นทางเท่านั้นเอง direction ทิศทางแนวทางเชื่อว่า หนทางเดินที่จะไปนั้น เห็นได้ชัดเจนแล้วเมื่อไปถึงเส้นทางสายใหม่ในชีวิตคุณจะพบป้ายบอกทางเส้นทางที่ใช่นี้พบ เส้นทางที่ใช่และที่เหมาะกับตนเองนะชาวมีนในไม่ช้าก็จะพร้อมเดินไปเปิดใจกับการเปลี่ยนแปลงนั้นพร้อมจะไปในเส้นทางสายใหม่ วิสัยทัศน์ของคุณจะนำทางไปได้ดีอย่ามองผ่านไปกับเครื่องหมายนั้นที่บอกว่าคุณไม่หลงทางอันเนี้ย ที่ผ่านไปหลงทางนะ ก็ เดินหน้าต่อไปกับทางที่ใช่นะลุยต่อไปค่ะ Motivation ขับเคลื่อนด้วยรักและแรงศรัทธาแรงบันดาลใจด้วยหัวใจ อะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้ไปทำสิ่งนั้นหรือสิ่งนั้นก็คือความทะเยอทะยานทางอาชีพ ปรารถนา จะเป็นที่ยอมรับในสังคม นั่นมันผ่านไปแล้วนะอันนี้ที่เหลือยังคงอยู่นี่ก็คือ อยู่กับปัจจุบันนะคะที่ทางที่เหมาะกับตนเอง เล็งไปที่เป้าหมายกับกิจกรรมที่ตื่นตาด้วยการลงมือทำเต็มไปด้วยการเติบโตทางจิตวิญญาณกล้าหาญวางแผนเชื่อเสียงภายในใจบนพื้นฐานความจริงที่มีคุณค่านะตนเองมีคุณค่าในมุมของตนเองค่ะก้าวแรกอาจจะยากแต่การเดินทางเริ่มที่ก้าวแรกแต่เป็นโอกาสที่ต้องทำ ด้วยแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายแม้ไม่อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวนะคะ เป็นผู้มีวิชาความรู้ติดตัวทำมาหากินนะหาการเงินรายได้และ มีเป้าหมายนะชื่อเสียงไม่คงทนนะคะตำนานคงอยู่นะคะอันนี้เป็น นักปกครองนักการเมืองนักสถานที่ แหล่งที่หนึ่งของเขานะที่มีชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเดินทางขี่เครื่องบินมานะชุมนุม ปาร์ตี้กันนะสนุกสนานค่ะชีวิตเขา ชอบใช้ชีวิตโลดโผนค่ะ โชคดีนะคะ